ช่องบันเทิงติดดาวนะคะ ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ใช่กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดสาระความบันเทิงใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะเหมือนทุกคน มีน้องสาวน่ารักมากมากไม่หนูซื้อชามาฝากเฉยๆค่ะ เพราะว่าพี่แน็กชอบกิน เสื้อน่ารัก สีสันน่ารัก น่ารักเปียวที่ตั้งกล้องเหลือในกระเป๋าหนูทุกคน เอ่อลากหนูไปซื้อน้ำมันนะคะ หนูก็ไปซื้อน้ำมัน Four more minute it all burns down มืดฝนเหรอฝนจะตกเหรอหัดขับรถยังคะพี่แน็กเติมอะไรเจ็ตสกีอยู่ไม่รู้อะยังเลยเหมือนเขาจะเล่นเจ็ตสกีกันอะพี่แน็กชวนหนูเล่นอยู่เจ็ตสกีเจ็ตสกีแต่เห็นคืนนี้เห็นพี่แน็กบอกจะเปิดคอนเสิร์ตหรือเปล่าเห็นบอกมาร้องเพลงกันแต่ไม่รู้คือแปลว่าเปิดคอนเสิร์ตป่ะนะร้องเพลงกันเนี่ยทำไมมันร้อนขนาดนี้อะประเทศไทยร้อนมากเลย Have you met Vicky? No, not yet. Not yet, not yet. เปิดจริงไหมไม่รู้เหมือนกันนะคะ เออวันนี้สวยอ่ะ อันนี้สวย ชมตัวเองละ ชมตัวเองละ ติดนิสัยใครไม่รู้ ชมตัวเองเนี่ยขอบคุณค่ะสวัสดีวันขอบคุณค่ะ อากาศข้างนอกเย็นกว่า อากาศข้างนอกเย็นกว่า Did you dye your hair? No, I did not, Ethan. มีของมาส่ง I did not. Does it look different? Bro, I didn't even do my visa yet. I don't know if I'm even gonna make it to L A. ไม่รู้เลย Ethan เพื่อนหนูบอกว่าไป โหคนนั้นวิ่งอยู่ อันนี้ก่อน ข้างในร้อนเกิน มาแล้ว ย้อนแสงนิดนึงไม่เป็นไรตรงนี้ลมไม่น่าแรงนะคะแซมโมนั่นนี่แหละ ชิวๆทำอะไรกันอยู่นอนบ้างยังหนูว่ายังนะทุกคน <laughs> มีคนกินชาละ มัดผมมัดผม yes แซมมี่นั่งดูหนู พี่ออฟเมื่อไหร่เราไปกินข้าวกัน เมื่อไหร่เราไปกินข้าวกันคะพี่ลูกพีชมาเมื่อไหร่คะ น่าจะอาบน้ำแล้วนะเปลี่ยนชุดแล้วนี่ พี่โอสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้หวังว่าจะมีคอนเสิร์ตรอชมตอนหัดขับรถ หนูว่างทุกวันเลยเพื่อพี่นะหนูว่างทุกวันเลย จริงๆ หนูควรซื้อบ้านละ Selamat sore Selamat sore อารมณ์ดีน่ารักสวัสดีครับ มีเด็กๆเล่นน้ำกันอยู่ อาทิตย์นี้แหละหนูจะได้หนูจะได้กระโดดลงน้ำได้เลยค่ะ ทักมาได้เลยนะ มันถึงไวมาก หนูไปซื้อชามมาแล้วก็มา Where Fiki Naki I don't know I don't know มาถึงไวมาก He says see you in Bangkok. I don't know yet. พี่ใหม่ สวัสดีครับ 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 ข้างหลังมีคนวิ่ง หลังไหนอะ วิ่งถึงไหนละ ป้าเห็นพี่ขุงขิงปะ
ยังไม่เห็นมาเลย
วิ่งอยู่มั้ง หาไม่เจอ
ยังไม่เป็น
ให้พี่ขุงขิงวิ่งเอาวันนี้ชนะมาเยอะ
ยุ่งเข่งเหรอ
จากเมื่อวานนี้เหรอ
นู่นไงคะ
หนูซื้อคามุค่ะสรุปเพราะว่าหนูอยากกินอาโลกับ
นู่นค่ะหนู
ไข่มุก
ข้างหลังหนูอะ
บอกนั่นไง ใช่ ใช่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  พี เค Master ใช่
โอ้โห
ไม่ใครอยู่ฟรี
ยังมาหู้
วิ่ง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  หนูไม่ค่อยลงน้ำเพราะว่า ไม่ชอบเปียก
ซื้อมา
น้องสามส
นะเลยใช้ไม่
ขอบคุณค่ะ
ไฟหมดทุกตัว
ทำอะไร ทำอะไรคะ จะไฟช็อตแล้วค่ะอีกนิดนึง <laughs> จะไฟช็อตอะไรอีกนิดนึง วันนี้อากาศดีนะข้างนอกได้ ลมแรงเพราะฝนจะตกไม่มีอะไรหรอก เสียงลมดังมากจริงเหรอ พัดลมมาสิ
ไม่งั้นต้องตักไอ้
จริงเหรอ ไม่รู้เลยอะ
ไอ้แค่
One more minute opens down. Where are you? Kubon. I'm at my friend's house. He owns a river. ภาษาอังกฤษคืออะไรอะ เฮ้ย วันนี้มัน today so pretty นะ today is so pretty ใช่ไหมทุกคน ทำไม today is so pretty อะเข้าใจไหมหนูต้องหยิบก่อนอะ Today I'm so pretty ใช่ไหม ทำไมวันนี้มันดีจัง Am I on holiday? No, I'm not. ใช่ไหมพี่แน็ก
ใช่ครับ เป็นอะไรที่ใช่
ใช่ไหมพี่แน็กบอกใช่ วันนี้เปิดคอนเสิร์ตไหมคะ
มันต้องใช่แน่
มันต้องใช่แน่ๆ I'm not on holiday. ขอบคุณค่ะ ชมหนูรอไปเขาเขาจะได้ทุกคนวันนี้เราติด popular ยี่สิบเจ็ดแล้ว เมื่อวานนี้เราติดสี่เลยนะ เราจบได้ที่สี่ ติดนิสัยชมตัวเองใช่ค่ะ ไม่ดีเลย ไม่ดีเลยไม่เมื่อวานนี้ไม่ได้แต่งหน้าอะวันนี้แต่งหน้า หน้าก็จะสดใส อุ้ยพี่วินนี่ขอบคุณค่ะ บอกพ่อเปิดคอนเออเดี๋ยวจะบังคับพ่อเปิดคอนเสิร์ตอยู่ คุณพ่อคะเปิดคอนเสิร์ตนะคะ คืนนี้
ๆเราต้องมาจัดเรียงให้ดีที่สุดมาก่อน
หนูจัดให้
อืม
ใช้ sound card ได้ปะ
อืม
เสียบไหมไม่เสียบหรอ
ไม่ได้ไม่ได้เราไปเราไปเซตเองดู
ได้หนูเดี๋ยวหนูเซตให้ เซตไม่เป็นด้วย ก็ลองดู ชมตัวเองดีเลยครับเดี๋ยวต้องแบบอุ้ยน้องเลียตกน้ำแป๊บนึงพี่ขุงขิงช่วยอยู่ โอเค น้องเขาโอเค ขับรถเล่น ใช่ เดี๋ยวจะขับรถจะขับรถเก่งซิ่งนะคะทุกคน ขับรถมือเดียวอ๋อ what are you getting cuter and cuter every day? Thank you. Terima kasih. ไม่ใช่คนอินโดแต่ว่า Terima kasih ขอบคุณค่ะ วันนี้กินข้าวเย็นกันยัง อันนี้ข้าวเย็นหนูละหนูกินแต่หนูตอนกลางวันหนูกินแมคโดนัลล์ไป กินเบอร์เกอร์ไปสั่งมาที่บ้าน เอ เอส เอ็ม อาร์ เราต้องโชว์เล็บนานๆทีนึงเล็บเราจะสวย วันนี้ตีกอล์ฟไหมเอออยากไปโกคาร์ทใช่ป่ะ เรายังไม่ได้จองเลยไปโกคาร์ทมันอยู่แถว อาร์ ซี เอ อ่ะ อาทิตย์นี้เห็นพี่น้ำแบบอาทิตย์นี้ แต่ว่าหนูไม่รู้หนูจะว่างแบบทั้งวันไหมเพื่อไปเล่นโกคาร์ท Minum apa itu? This boba. Um, honey lemon green tea with aloe vera and boba. Selamat sore. ใช่ไหมหนูต้องไปโกคาร์ทแต่ว่ายังไม่ได้พี่น้ำฝนพี่จ๋าว่าสวัสดีค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้ยังไม่ได้ไปสักที ไม่ได้ไป ไม่รู้มันต้องหาวันที่ว่างทั้งวันตอนนี้หนูว่างวันที่ยี่สิบแต่มันคือวันอาทิตย์ใช่ปะซึ่งที่ไม่น่าดีวันอาทิตย์คนน่าจะเยอะ เต้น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  อานมสวัสดีค่ะ ให้หนูไปวิ่งเหรอ หนูคงวิ่งไม่ไหวค่ะ วิ่งไม่ไหว ทุกคน หนูปอดไม่แข็งแรงนะ วิ่ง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 
น่าจะ ยกขึ้นก็ ไหลเลย
ดูเขาเติมเจ็ตสกีกันอยู่
นี่
หนูค่ะ เขาเล่นหนูไม่แต่หนูไม่เล่นนะ หนูไม่เล่นเจ็ตสกี
มาตาถ้ารถเลยนะ
No play for me
ผมวิ่งในโซเทเลย
ไปหาของอย่าวิ่งเลยหาของกินดีกว่า อืม จริงกินดีกว่า วิ่งไม่ไหว
ทำฝามันหายไปไหนไม่รู้
พี่นายจะเล่นเจ็ตสกีวันนี้เหรอ
ไม่ไม่ไม่
เติมไว้ก่อน เออ รู้ละ อาทิตย์นี้หนูจะเล่นเจ็ตสกีรู้ละ เพราะอาทิตย์นี้หนูต้องลงน้ำ ทำคอนเทนต์ลงน้ำวันนี้อาทิตย์นี้ อาทิตย์นี้หนูต้องโดนบังคับลงน้ำทุกคนทำคอนเทนต์กัน แต่หนูไม่อยากลงน้ำ <laughs> แต่หนูโดนบังคับ ก็จำเป็นก็จำเป็นเนาะระวังโดนลุงผลักลงน้ำ <laughs> แต่วันนี้ไม่ได้ลง แต่หนูใส่ชุดเหมือนพร้อมลงน้ำมากเลยอันนี้คือแบบถ้าใส่อย่างนี้มันเหมือนแบบชุดสงกรานต์อะพร้อมลงน้ำตอนแรกใส่ชุดเสื้อสงกรานต์มาใช่ไหมพี่แน็กอะ อาบน้ำแล้ว
เดียวสลับเสีย
อาบน้ำแล้ว <laughs> Kamu sudah jumpa Vicky แปลว่าอะไร รอดู It it doesn't translate for me. Yes, I see P Fiki tomorrow. He doesn't want to see me today. He wants to see me tomorrow. Not yet. I think he's still in Jakarta. ว่ายน้ำเป็นไหม เป็นค่ะ ไปเรียนว่ายน้ำมาตั้งแต่เด็กๆละ ชิลมาก อ๋อ เล่นน้ำตอนไหน วันนี้ไม่ได้เล่นค่ะ แต่ว่า พี่เขาทำอะไรกันนะ วันนี้ร้องเพลงอะไรกันดีทุกคน วันนี้เราถ้าเราจะร้องเพลงเปิดคอนเราต้องมีเพลง เพลงหนูมี Kryptonite Day One Kryptonite Day One มีอะไรที่ทำไม่เป็นบ้างคะ ต้องไปเอาโทรศัพท์เครื่องหนึ่งมาก่อน เออ อ้าว Kamu cantik Terima kasih เพลงพี่ปันทุกเพลง <laughs> เพลงอะไร Living Death ของพี่ปันเหมือนกัน อะไรนะ ค่ำคืนนี้เธอคงไม่มา but I've been thinking about you รู้ว่าฉันต้องควรตัดใจ but I keep falling back to you ฉันรอ ฉันรอคำตอบ ฉันรอที่จะได้กอดฉันรอที่จะได้บอกว่าฉันรอเธอมาตลอดทุกคืนวันฉันทรมานมันไม่อาจรู้ถึงการมีอยู่ พี่แน็กน่าจะเติมน้ำมันเจ็ตสกีอยู่ เพราะว่าน่าจะพี่ขุงขิงน่าจะเล่น แต่หนูไม่เล่นเจ็ตสกี หนูไม่ลงน้ำแล้วหนูก็ไม่วิ่ง ไม่เป็นไรฉันรอต่อไปแม้ว่าจะ feeling like a fool เล่นเถอะเร็วคือจริงๆแล้วเจ็ตสกีมันไม่ได้หาง่ายๆถ้าถ้านอกถ้าในกรุงเทพหาไม่ได้ง่าย ควรเล่น ซ้อมขับรถ หนูจะขับรถซิ่ง น้ำมันเขียวๆอ่ะทุกคน ควรเล่น หนูนั่งสวยๆพอ จริงเล่นฟรีด้วย ไม่ได้หาง่ายๆนะทุกคน แพงนะเจสกี้อะเวลาเขาไปเล่นกันแบบตามทะเลหัวหินพัทยาอะไรเงี้ยแพงนะ น่าจะแบบสิบห้านาที ห้าร้อยได้อยู่ปะ ถูกต้องถ้าลงน้ำคือเมคอัพหลุดไหมไม่หลุด waterproof หมดเลย พายเรือโชว์หน่อย วันหน้าลงน้ำสามกลัวงูไหมกลัวแล้วมีงูในนั้นด้วยอะเขาทำอะไรกันอะเขาทำอะไรกันอะ Do we know if พี่ Vicky is on the plane right now? Do we know? กินอะไรดีน้องสามฝนตกไหมไม่ตกค่ะ ไม่ได้กิน Now I just feeling like a fool อยากไปที่ไหนได้ไหมสามอยากไปไหนให้หนูไม่ไปไหน ไปหาหมอแล้วเหรอ หนูต้องไปผ่าฟันคุด I was feeling like a fool ใช่ หนูกลัวมากเลย หนูต้องไปทำสี่ซี่ งูน่าจะโดนปลารับประทานไปมั้งครับ หวังว่าเป็นอย่างนั้นค่ะ พี่เชฟเขาเล่นน้ำกันสนุกสนานมากเด็กน้อย เขาอยากลงน้ำกัน หนูไม่เห็นอยากลงเลย หนูหนูไม่หนูกลัว พี่เป็น สวัสดีค่ะ ผมก็กลัว หนูกลัวมากผ่าฟันคุดอะเพราะว่า เห็นคนบอกมันเจ็บมาก เติมน้ำมันค่ะ เติมน้ำมัน เอ่อเจ็ตสกีเจ็ตสกี ทรมานมาก จริงเหรอ กลัวมากแต่หนูต้องทำยังไงก็ต้องทำอะก่อนกลับอเมริกา
คลองมันหน่อยนะ กันมันโดนไอ้
ตั้งเข้าเป้าหมายเคาะจอ <laughs> เออช่วยหนูเคาะเคาะจอกันได้นะคะ ใครว่างก็เคาะเคาะจอกันไปนะคะทุกคน ใครว่างก็เคาะเคาะจอกันไป สุดยอด ท่ามกลางน้ำ คนหนูเปิด low power mode ก่อน หมดก่อน Vicky coming, not here yet, not here yet. Tonight I think like late. I don't know what time. He didn't tell me. ผ่าเสร็จแล้วพูดไม่ได้น้องสามต้องอยู่เงียบๆไว้ <laughs> ไม่ ไม่ไหวค่ะ เลยไม่อยากผ่า อาจจะผ่าก่อนขึ้นเครื่องเลยไหมเอามันดูชีวิตลำบากมากผ่าก่อนขึ้นเครื่อง เล่นน้ำไหม แป๊บหนึ่ง Vicky at airport. I think he's on the way to Bangkok. I don't know. He didn't tell me. ไม่รู้เหมือนกัน ตอนนี้วันนี้คือทุกคนตามหาพี่ฟิกกี้เพราะเขามาวันนี้ใช่ปะ แต่ว่า พรุ่งนี้หนูเจอเขาพรุ่งนี้ พรุ่งนี้หนูเจอเขา คิดอยู่ น่าจะไปรับที่โรงแรมแหละ แต่ว่า ไปไหนก่อน คือยังไม่ได้คิดเลย ตัดผมหนูต้องตัดผมหนูก่อนผมหนู เห็นเพื่อนหนูอีเซนเมื่อกี้นะเข้ามาบอกแล้วว่าทำสีผมใหม่เหรอ ก็ไม่นะ เหมือนเดิมมันแค่อาจจะแบบ มาสองคนค่ะ กับช่างกล้อง โอเค let's go แอบตัดผมเลย One more minute it all burns down เต้นแข่งเรือหน่อย อยู่ในน้ำกันเต็มเลย อ๋อ ขอบคุณค่ะ thank you อืม ไฟในนี้มันสวยอะ ไฟย้อนมันสวยดี ทำอะไรกันอะ
เอาอันนี้
ลงน้ำเหรอ
เขาเล่นแบบดูเดือด
อ๋อ โอเค เขาเอาเจ็ตสกีลงน้ำกัน
ป้าก็ไม่รู้จะลงยังไง
ย้ายบ้านเขาโยนลงไปเลย
เมื่อกี้หนูไป
โยนเจ็ตสกีลงไปในน้ำเลย โอเคเข้าใจ
เมื่อกี้เยอะๆให้หนูไปถ่าย
เขากำลังโยนเจ็ตสกีลงไปในน้ำกันอยู่ค่ะตอนนี้ มาพี่ขุงขิงมาเพิ่งไปเอาน้ำมันกันมา ไปเติมน้ำมันกันมา อุ้ย love love ใครอยากเป็นแมงกะพรุนเป็นแมงกะพรุนได้นะคะ เป็นแมงกะพรุนได้ คุณแม่ไม่ได้มาค่ะ ช่วงนี้แม่ไม่ค่อยออกจากบ้านหน่อย Um, it all burns down. ไปซ้อนท้ายพี่แน็กแต่พี่แน็กเร็ว เร็ว คือตอนแบวน้ำมันคือตึกตึกตลอดทางเลย ตลอดทางเลย เด็กล้างบ่อเหรอ บ่อนี้เหรอ น่ารัก ที่อยู่จะซี่ไม่เป็นค่ะ <laughs> บรรยากาศดีใช่อากาศดีมาก อากาศดี โหทุกคนเราติด popular ยี่สิบสี่แล้วอะทำไงอะขอขอจอยค่ะทุกคนขอขอจอยหนูก่อน อืม ชาไข่มุก ได้กินแล้ว ได้กินแล้ว นั่งเอาบรรยากาศค่ะ นั่งชมบรรยากาศ มันแบบเซนสุดๆอะมันแบบ อุ้ยมีแตงโมบนหัวด้วยพี่โนโนโนน่ารักจัง นั่งรับบรรยากาศ อืม มันแบบ peaceful มากๆ วันนี้เจอพี่หมีแล้ว English please. I'm just sitting here chilling. ฝนตกไหมคะ ฝนไม่ตก อุ้ย ขอบคุณค่ะพี่โนโนโน นั่งในเรือ ดูดิ เพราะว่าเนี้ยมีคนไปนั่งสิงอยู่ในนั้นอะ ไม่ใช่หนูนะ มีคนไปนั่งสิงในเนี้ย นั่งไลฟ์อยู่ในนั้นอะ ไม่ <laughs> ได้ไลฟ์หรอก นั่งในนั้นแหละ มีคนไลฟ์ไปแล้ว One more minute it all burns down. ขอบคุณค่ะฝนไม่ตกนะคะ วันนี้ยังไม่ตก แต่ว่าอาจจะตกเร็วๆนี้ You ทำอะไรกันอยู่ ใช่ไหมเท่มาก วันนี้ก็น่าจะไม่ได้กินอะไรแล้ว อุ๊ยขอบคุณค่ะพี่น้ำฝนขอบคุณค่ะ ใช่ป่ะฝนไม่น่าตกวันนี้น่าจะแบบอยู่ได้พออยู่ได้อุ้ย อุ้ยอุ้ย มัน refresh เมื่อไหร่อ่ะขอบคุณค่ะพี่ฝน สวัสดีครับ เสียงหนูแหบหมดเลย สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ได้ เขาลงน้ำไม่มีใครลงน้ำค่ะยังไม่มีใครลงน้ำเลยนะ อ๋อ น้องเลียอยู่บนเจ็ตสกีป่ะนั่นน่ะเห็นปะมีเด็กอยู่บนเจ็ตสกีแต่ไม่รู้เด็ก เด็กน้อย เด็กน้อย วันนี้มาบ่นอะไรหรอมีอะไรบ่นนะ ไปดูเรือนี้เถอะ มันต้องไฟฝั่งไหนอ๋อไฟฝั่งนี้หน้ามันสว่างเกินไปมันต้องฝั่งนี้ย้อน
ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสาระความบันเทิง สดใหม่เป็นกำลังใจให้ช่องบันเทิงติดดาวด้วยนะคะ